วัสดีครับ
ยับมาอีกแน่เจตู่
หวัดดีค่ะพี่น้องหวัดดีค่ะ
ครับ
ยับมาหาน้องยิ้มอีกแน่
อยากพาน้องยิ้มก่อนพี่น้องเอ้ยบัดเทื่อนี้
เออเอามามามา
นั่งพับเพียบกับว่าได้อ้วนแห้งหลาย
อืม
แม่นผู้ใดล่ะเจนี่
น้องยิ้มหลานสาวลูกสาวของป๊อปอายสาวกาฬสินธุ์
โอ
อืม้
จ้ะ อันที่ว่าน้องเด็กมีเซนส์นั่นแหละ
มาแต่พุ่นบ่นี่มา แต่กาฬสินธุ์พุ่นบ่นี่
มาจากกาฬสินธุ์เอามาเป็นหมู่
ป๊า ด
อืม
ค่ะ
แต่ว่า นางกับฝันอยู่ดอกฝันแต่ก็เลยอยากเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
ฝันแม่นป่ะเจ๊
เพิ่นมีเส้นแม่นบ่
ฝันแม่นเพิ่นมีเส้นแบบว่าเพิ่นไปนอนนาบ่ไปนอนป่ายางบ่
อืม
ไปนอนป่ายางกับแม่กับพ่อเพิ่นแม
อื
่
ม
กับพ่อเพิ่นกรีดยางสิเพิ่นนอนอยู่เถียงนาผู้เดียวจั่งซี้
ครับ
เพิ่นก็ฝันจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
เพิ่นจะมักฝันเห็นไอ้ ผู้เฒ่าใส่ชุดขาว มาเอาตัวเลขให้ยื่นกระดาษให้
อืม
เพิ่นจะฝันแบบนี้ เพิ่นฝันตั้งแต่ปีนั้นไปเฮ็ดเพิ่นก็แตก3ตัวเด้ ตอนนั้นเพิ่นบ่ทันใหญ่ปานนี้ซ้
ส่วนมากแตกสามตัวละเจ๊
ำแม่นค่ะอยู่หน้าเพิ่นนี่อยู่หัวไร่เพิ่นหม่องป่ายางนี่เพิ่นจะมีโพนหม่องหนึ่งบ่น้องยิ้ม
จ้า
โพนหม่องหันนี่ไทบ้านเขาเจ้าก็เห็นหมดบ้าน จะมีเป็นยามวันพระวันศีลจั่งซี้จะมีแสงขึ้นกลางโพน
อืม
อืม
แต่บ่รู้ว่าแสงอีหยังเขาเจ้าก็เคยบอกเกตูอยู่ว่า อันหาหมอธรรมมานั่งเบิ่งแหน่มันแสงอีหยังเขาเจ้าก็เคยเว้าอยู่ดอกไทบ้านเพิ่นก็ได้ แต่ว่าเจตูก็ว่าอาจจะคิดไปแบบนึงก็คือยังว่าอาจจะเป็นหวานที่เขาเจ้าปลูกโดนหรือจังใดก็บ่จัก
ครับ
แต่น้องยิ้มนี่เพิ่นฝันว่าคนนั่นเอาอันผู้เฒ่าผู้ชายใส่สูทขาวนั่น
เป็นแสง
มาเขียนเลขใส่กระดาษยื่นให้ว่า
อืม
เพิ่นสอนสู่ฟังเนาะว่าสู่อั่น ลำบากหลายเอาไปให้แม่มึงซื้อให้เด้อว่าซั่นว่า
โอ้
อืมบอกน้องยิ้มแม่นบ่น้องยิ้มอีห
นั่นล่ะ
นั่น
ล่าฝันบ่ลูก
บอกว่าจังไดลูก
อืม บอกว่า
เว้าแรงๆ
อายกล้อง
อายกล้องพี่น้องต้องได้เว้าซอย
โอ
ค่ะ
้
เพิ่นบอกว่า อั่น ให้เอากระดาษนี้ไปให้แม่
เอากระดาษนี้ไปให้แม่
แม่นจ้า
ตัวเลขอยู่ในกระดาษแม่นบ่น้องยิ้ม
จ้า
แล้วเพิ่นเว้าอีหยังอีกบ่
เพิ่นก็บอกว่า อั่น ให้เอาไปให้แม่ซื้อ
แล้วไปให้แม่ซื้อ
อื
จ้า
ม
อีหล่าเลยจื่อตัวเลขได้เลยบ่
จ้า
จื่อตัวเลขได้เพิ่นให้เลขมา จักโต เลข3โตกับ2โตบ่
จ้า
อันนี้คือภูมิเหรอครับพี่
โอ้
ภูมิเพิ่น
โอ
แต่กี้เคยไปเฮ็ดคลิปเนี่ยเพิ่นจะมีภูมิหม้องอันอยู่เป็นโพนเป็นโพนปวกเป็นโพนปวกบัดทีนี้เคยเอากล้องไปจี้บัดนี้จะเห็นผู้ชายใส่แว่นตา
้ อ่า เออ
อยู่โพนปวกนั่น
อืม
น้องยิ้มนี่แหละเป็นคนเห็นผู้แรก
อื
อืม
ตอนนั้นไปเฮ็ดคลิปเพิ่นนะไปเฮ็ดคลิปตอนที่เพิ่นนั่นให้เลขแม่เพิ่นดูๆเลยไปเฮ็ดคลิปเพิ่น
ม
เพิ่นบอกเลขแม่เพิ่นถือเรื่อย
ถูกไทผู้ไทบ้านน่ะถูกแต่ว่าแม่เพิ่นน่ะบ่ซื้อ
โอ้จักงวดค่ะบอกถึง
ตอนนั้นบ่แม่น3งวดติดบ่ฮื้อน้อย3งวดติดตัวตอนนั้น
ป๊าดสามงวด
3งวดติด
บอก
แบบ
ไทบ้านบ่
มีตั้งแต่ไทบ้านมีแต่ย่าเพิ่นนะถูกนะ
โอ้ย่า
มีแต่พี่แต่น้องเพิ่นถูกแต่ว่าผู้แม่นั่นบ่ถูกดอกผู้แม่เพิ่นบ่ซื้อเพิ่นมา
ผู้แม่บ่ซื้อ
อืม
ซื้อเพิ่นมาซื้ออันมาซื้องวดที่ว่ามันกลับบ่ มันกลับออกตัวกลับเพิ่นซื้อเลขบ่กลับเพิ่นเลยบ่ถูก
แสดงว่าออกตรงๆแม่นบ่ซุงวดนี่
ออกตรงๆงวดอัน579
อื
975นี่ล่ะ
ม
งวดนั้นก็ได้นำเลาอยู่ งวดนั้นก็ได้ บัดนี้งวดนี้เพิ่นให้3ตัวมีตัวใดแน่น้องยิ้ม
มีตัวไหนบ้างลูก
409จ้า
409
409
เพิ่นให้อีหลาเลยบ่ปู่บ่
จ้า จ้า
เขียน
ส่วนมากเพิ่นให้นี่มันจะเอาออก3ตัวหรือ2ตัวนั่น
409
ส่วนมากจะได้สองตัวหรือสามตัวลูกที่ถูก ที่ถูกบ่อย
ส่วนมากก็ส่วนมากจำไม่ได้
ๆจำไม่ได้
จำบ่ได้ มันนานแล้วมันโดนแล้ว
เราบอกอย่างเดียว
<laughs> อ
เอาบือกอย่าง
ม
สองตัวบ่มีบ่อีหล่า
เนี่ย
มีอยู่จ้ะ
ตัวใด2ตัว
20
20
โอ้
20 409กับ20น้องยิ้มฝันบ่ค่ะ
ฝันเป็นบางมื้อจ้า
อืม
อันนี้คือเพิ่นมาบอกเลยบ่เลขตัวนี้เลข409กับ20นี่
อืม เอาที่เขียนใส่กระดาษให้ใช่ไหมใช่ตัวนี้ไหมครับ
อันนี้ลายมือเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่
โอ
เอาจับให้เพิ่นในลูกลายมือเพิ่นเด้อนี่
้
เบิ่งเลขเก่า
อืม
ลายมือเพิ่นค่ะพี่น้อง
ครับ409
เลขเก้า
ปู่เพิ่นเขียนให้แบบนี้เลยบ่ลูกอยู่ในอัน
เอาเจตูเจ้าคือว่าขันหัวนี่ล่ะ
หันหัวจั่งใด
406อันนี้
เออเนาะ
อืม
อีหลีตัวล่ะ
กันตัวร่อง
อืม
อันนี้ลายมือเราดิ
ส่วนตัว อืม
เอาเขียน406ให้เพิ่นนำแน่ลูก
อันนี้น้องยิ้มบ่ค่ะ
น้องยิ้มเขียนใส่นี่406เขียนกันหัวนำ
อืม
ลายมือเพิ่นดิพี่น้อง
ใส่ 406นำแน่
409กับ 406
น้องยิ้มได้จักปีละเจ้
น้องยิ้มอยู่ป.ใดลูก
ป. 40 ปี
ป.4เอา0เอา6ใส่ไหมลูกเอา6ใส่ เออนั่นล่ะยกให้เพิ่นเบิ่งบัดนี้409กับ406เป็นตัวเดียวกันพี่น้อง
ก็คือว่าภูมิมาเขียนใส่กระดาษตัวนี้ให้หนูเอาไปให้แม่ใช่ไหมลูก ให้ไปซื้อ ใช่ไหม โอ้เป็นภูมินาหรือว่าภูมิที่ใช่ไหมพี่ตู่
เป็นภูมิไร่ป่ายาง
พุ่มไห้
โอ
เพิ่น
ป่ายางห้น้าเจ้าของบ่หน้าผู้อื่น
นาแม่ย่าเพิ่นนาปู่เพิ่น
หน้าปูหน้ายา
แล้วก็ผู้ปู่เพิ่นก็เสียแล้วเดะ
อื
อืม
ปู่เจ้าของนาเพิ่นเสียแล้วแล้วคนที่ใส่แว่นตาอยู่ในโพนปวกน่ะช่วงที่ไป
ม ครับ
อืม
ถ่ายน่ะเขาเจ้าว่าเป็นปู่เพิ่นผู้ที่เพิ่นตายไป
อ่า
อื
น่ะใส่แว่นตา
ม
โอ้
เจ้า มีคนฝันเกี่ยวหลายคนอยู่
อืม เพิ่นแนะนำบอก
เพิ่นนำบอกแต่เพราะว่าเพิ่นก็สิว่าลูกหลานผู้นี้แบบว่าเขาบ่มีอิหยังบ่เพิ่นเที่ยวมาบอกนะ
ถ่ายรูปไว้แหน่ อืม อืม อีหลามักตัวใด
ก็คือมาบอกบ่อย
บอกดู
มักตัวใดน้องยิ้มน้องยิ้มเลยเนาะ
อืม น้องยิ้มชอบตัวไหนลูก
น้องยิ้มก็มะวงกลมให้แหน่เอามักตัวใดเอาตัวใดปู่บอกแท้ๆตัวใด
อ่า
ตัวใด เออวงกลมให้เพิ่น
อืมเอามาดูน้องวงกลมนะครับ
ตัวนี้
อืม409
409นะคะ เลขก็งามอยู่เลยล่ะเนาะ
เลขก็งามอยู่ 409ตัดเลนก็0990
409
4004 9449
อืม FC ไปตัดเอา
FC ไปตัดเอาแล้ว
ชอบก็จังค่อยตามเนาะเป็นแนวทาง น้องยิ้มเคย เห็นผีบ่ลูก เอาลงก่อนก็ได้ค่ะเคยเห็นผีบ่อีหล่ะ
อีหล่าเคยเห็นอันแสงอันที่อันแม่ตัวเว้าบ่ อันที่ว่าแสงขึ้นเคยเห็นอยู่บ่
มันเป็นแบบใด
มันเป็นแสงแบบ
เว้าแรงๆแหน่
แสงสีอะไรลูก
แสงสีแดง
โอ้
มันลอยอยู่บ่หรือจั่งใด
มันก็ลอยอยู่จ้า
อืม
ที่แรกเพิ่นว่ากระสือพุ่นน่ะ
โอ้ <laughs> อีหล่าว่าแม่นกระสือติลูก
จนคิดนำหลานกับ
เอาก็บ่เขาก็ซ่ากันดีดีเด้คันเป็นแสงนี่
แม่น เขาเจ้าซากันเลยดิไทบ้านเพิ่นเห็นหมดบ้านเนาะ
อืม เออ อีหล่าว่ากระสือบ่
อืม
จ้ะ
โอ้
แสงสีแดง
เห็นเป็นว่ากระสือเลยทีแรก
แต่ว่าหั้งบ่มีอิหยังออกจากโพนแต่ว่าหั้งบ่มีอิหยัง
ออกจากโพน
หั้งบ่มีอิหยังจักอย่าง
อืม
อ่า
มีแต่แสงขึ้นซื่อๆคันว่าเป็นอันนั้นเป็นอันนี้มันก็ต้องมีไก่มีหยังตายแม่นบ่
ครับ
อืม
แต่อันนี้ไก่อิหยังก็บ่ตายจั่งซี้นะก็เลยคิดว่าหรืออาจจะเป็นหว่านอิหยังจักอย่างนี่ล่ะแต่พูดถึงว่าหรืออาจจะมีอิหยังจักอย่างนี่ล่ะ
อืม
แต่พูด
เป็นไปได้หมดเด้เนาะเจ๊เนาะ
แม่นเพิ่นเคยบอกอยู่ตอนที่ไปเฮ็ดคลิปน้องยิ้มตอนนั้นเพิ่นว่า หาหมอธรรมมานั่งให้แหน่ว่าซั่นว่า เขาเจ้าก็ย้านแหม พวกเจ้าของไร่เจ้าของนาเขาเจ้าย้านนะ แอวเลยบอกว่าหาหมอธรรมมานั่งให้แหน่จั่งซี้
ของอันนี้เลยนะ ขึ้นคือกัน อืม
บัดนี้อั่น
หมอธรรมเพิ่นก็สิย้านเด้ยาย
จั่งว่าว่าสิถาม
เพิ่นก็สิบ่ให้เลขแหล้วหมอธรรมเพิ่นย้านหมอธรรมตั่ว
ก็นั่นแหละก็ยังว่าสิถามเบิ่งบ่เพิ่นอยากรู้ว่าเป็นอิหยังจั่งซี้นะ
คัน อืม
ไทบ้านเขาเจ้าว่าอยากรู้ว่าเป็นอิหยัง คือว่ามันอยู่หัวไร่ของเด็กน้อยหมู่นี้เลยเดะแต่กี้เขาแฮ่งพากันนอนทุ่งนาเดะนอนในป่ายางแหม
อืม
แม่พาไปนอนนานอนป่ายางแม่นบ่ลูก
จ้า
ยุงก็หลายหลายจั่งซี้นะ หั้งมาเว้าเรื่องอันนี้นำแฮ่งคิดนำย้าน
ทีนี้ เขาก็เลยมาเขียนตัวเลขให้นะครับ
บ่แม่นงวดแรกเดะนี่พี่น้องที่มาเขียนให้
กี่งวดแล้วลูกกี่งวดแล้วครับ
ปีกายนี่จักงวดปีกายสามงวดติด บัดพอแต่ FC สิตามหลุด
อ๋อ อันนี้มาใหม่
แม่นอันนี้ของก็มาใหม่
โอ้เอายกดูอีกรอบหน่อยแล้วลูก
ยกให้เพิ่นเบิ่งอีกจักรอบ
สักรอบนะครับผมนี่นะครับ น้องยิ้มชอบตัวไหนเป็นพิเศษลูกชี้ให้ดูหน่อยลูก409นะครับผม คือภูมิเขียนใส่กระดาษให้น้องยิ้มเอาตัวนี้ไปให้แม่นะครับ เอา ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางของน้องยิ้มเนาะ
แม่เพิ่นก็ไปหาประกาศบอกคนซื้อหมดแล้ว
โอ้
อืม ไปบอกคนซื้อเลยติ
เพราะว่าเพิ่นบ่ซื้อนะเพิ่นให้คนอื่น
ครับ อื ม
คนถูกนำแหน่บ่
ซื้อให้
ครับ
เขาเจ้าถูกอยู่เดะแต่ว่าเจ้าบ่ถูกหลาย
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ตู่กับน้องยิ้มนะครับผมสำหรับแนวทางเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับเจ๊ตู่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ